แล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่าง ปฐมกาลบทที่9ข้อที่20 21อ่านด้วยกันนะครับ1 2 3โนอาห์เริ่มเป็นคนทำสวนและปลูกองุ่นแล้วท่านดื่มเหล้าองุ่นและเมา แล้วก็นอนใกล้กันอยู่ใกล้เต็นท์ของท่าน จริงๆ คนคริสเตียนก็เหมือนกัน คนปกติก็เวลาอ่านข้อนี้ แล้วก็แปลกใจ แล้วก็คิดว่า ถ้าอย่างนั้นโนอาห์ทำผิดหรือทำไม่ผิด นะครับ นี่ก็โนอาห์ตอนนี้ก็ทำผิดหรือไม่ นี่ก็ทำนี่เป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งไม่ดีครับ คำถามอีกครั้งหนึ่ง เหล้าองุ่น ไม่ครับพบ คำถามเหล้าองุ่น เหล้า เป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งไม่ดี สิ่งไม่ดีเป็นคำสาปหรืออวยพร คำสาปใช่ไหมครับ ข้อ20โนอาห์เริ่มเป็นคนทำสวนถ้าคนทำสวนก็สิ่งที่ดีหรือไม่ดีเป็นทำงาน และปลูกองุ่นใช่ไหมครับปลูกองุ่นเป็นผล แล้วก็แล้วท่านดื่มเหล้าองุ่นเป็นผลด้วยเป็นผลที่มาจากผลองุ่น ผลองุ่นผลที่มาจากการทำงาน การทำงานเป็นสิ่งที่ดีถ้าสิ่งที่ดีก็ขึ้นผลสิ่งที่ดีแล้วก็ถ้าผลสิ่งที่ดีนี้แล้วก็ขึ้นผลสิ่งที่ดีด้วย ก็เลยการทำงานเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเพราะว่าโนอาห์เป็นคนที่คนชอบธรรม ในพระเนตรของพระเจ้า ก็เลยก็โนอาห์ทำงาน แล้วก็ปลูกองุ่น สิ่งที่ดีแล้วก็พระโนอาห์ก็เก็บผลองุ่นแล้วก็ทำอะไรครับทำเหล้าองุ่น นี่เป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งไม่ดี สิ่งที่ดีหรือไม่ดี เหล้าไม่ ก็เลยก็เราก็ต้อง จริงๆแล้ว เหล้าองุ่นก็สิ่งที่ดี โอ้แต่ต้อง ฟังที่ไทยด้วยนะครับ เหล้าองุ่นเหล้าก็สิ่งที่ดี มาจากพระเจ้า ใช่ไหมครับเมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่สวยๆแล้วก็พระเจ้าทรงพิพากษา แล้วก็มีแต่ครอบครัวโนอาห์เท่านั้น แล้วก็ครอบครัวโนอาห์ก็ทำงานแล้วก็ปลูกเหล้าปลูกองุ่นแล้วก็เก็บองุ่นแล้วก็ทำเหล้าองุ่น โนอาห์ชื่อโนอาห์หมายความว่าพักผ่อน หมายความว่าพักผ่อน ถ้าจริงๆแล้ว ผู้ชาย ผู้หญิงปัจจุบันนี้ก็ผู้หญิงเหมือนกันครับเวลาไปทำงาน ในข้างนอก เร็วกลับบ้านอยากจะพักผ่อนใช่ไหมครับอยากพักผ่อน แล้วก็ดื่มเหล้าองุ่น นี่เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ไม่ดี แต่เมื่อก่อนก็ดี พักผ่อนอยู่สบายสบาย พักผ่อนแล้วก็แล้ว ครับแล้วท่านดื่มเหล้าองุ่นและเมา แล้วก็นอน เปลือยกายเปลือยกายเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ไม่ดีใช่ไหมครับตอนนี้โนอาห์อยู่ที่ไหน อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์หมายความว่าอยู่ห้องของเขา ห้องของเขา อยู่กับใคร คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีคนอะไรเลย ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปกลับบ้าน แล้วก็ไปห้องของตัวเอง ไม่มีคนที่อะไรเลย เรา ก็เสื้อผ้า ก็สุภาพอย่างเดียว แล้วก็นางสุภาพก็พักผ่อนได้ไหมครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ใช่ไหมครับโนอาห์หมายความว่าพักผ่อน ชื่อโนอาห์หมายความว่าพักผ่อน ก็เลยก็โนอาห์ก็ประสบการณ์พิพากษาจากพระเจ้า ใช่ไหมครับ1 ปีกว่าแล้ว แล้วก็ดูแลสัตว์ทุกชนิด แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็ทำงาน ใช่ไหมครับ แล้วได้รับผลองุ่น แล้วก็ทำเหล้าองุ่นแล้ว ตอนนี้ก็ทำงานเหนื่อยเหนื่อยอยู่ แล้วก็ไปกลับบ้านไปเข้าไปห้องของตัวเอง แล้วก็ดื่มเหล้าองุ่น แล้วก็เมา แล้วก็ไม่ใส่เสื้ออะไรเลย แล้วก็อยากจะอะไรครับอยากจะพักผ่อน ถ้าอย่างนั้นนี่เป็น ทำสิ่งที่ดีหรือไม่ดี นี่เป็นทำผิดหรือไม่ผิด จริงๆก็ไม่ผิดครับ ไม่ผิด ไม่ผิด พระเจ้าทรงอยากให้เราทุกๆคนก็พักผ่อนอย่างสบายๆ หลังจากทำงาน หนักๆนะครับ แต่ทำไม ปัจจุบันนี้ ดื่มเหล้าองุ่น เป็นทำผิดมากกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าพูดตามด้วยมนุษย์ทุกคน เป็น คนบาป จริงๆจริงๆก็ เหล้าไม่ใช่จริงๆก็นี่ก็เหล้า มาจากธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ใส่เกิดสารพิษ อะไรไม่มี มาจากองุ่นเท่านั้นมาจากธรรมชาติเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้มนุษย์เรา ทำไมอยากจะดื่มเหล้าทำไมครับอยากจะเมา อยากจะเมา อยากจะเล่นสนุกสนุก แล้วก็ทำผิดด้วยกัน เหตุการณ์นี้ เป็นทำผิด ใช่ไหมครับแต่เมื่อโนอาห์ทำไมโนอาห์ตอนนี้ ทำเหล้าองุ่น ทำไมดื่มเหล้าองุ่น ทำไมปล่อยไก่ อยากจะพักผ่อน ใช่ไหมครับ อยากจะพักผ่อน ทำไมผมพูดอย่างนี้ จริงๆเมื่อพระเจ้าทรงสร้างโลก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่สวยๆโดยเฉพาะจริงๆก็ เหล้าองุ่นก็เหมือนกันครับ ถ้าเราเป็นคนคริสเตียนจริงๆลูกของพระเจ้าจริงๆแล้วก็ความคิดของตัวเองก็ตามทำ พระทัยของพระเจ้า 100% หรือไม่ใช่ 100% ได้แต่อยากจะพยายามทำตามพระทัยของพระเจ้าใช่ไหมครับ เราก็ทำเราก็ดื่มเหล้าองุ่นก็เต็ม ทำผิดหรือไม่ผิด จริงๆก็ไม่ผิดครับ แต่ทำไมก็ต้องอด ดื่มเหล้าองุ่นก่อนทำไมครับเพราะว่า จริงๆก็ข้างในเรา มีความบาปยังมีอยู่ แล้วก็บางคนก็อยากจะพักผ่อน อยากจะพักผ่อน แล้วก็ พูดด้วยกันอย่างดีๆใช่ไหมครับเหล้าองุ่นดื่มเหล้าองุ่นแบบเดียวแล้วก็เหล้าองุ่นก็เหมือนนัว ก็จริงๆก็ไม่มีปัญหา ผมก็ สอนผิดหรือเปล่า จริงๆก็ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือว่าอะไรครับพูดตามด้วยความคิดของมนุษย์ ความบาปของมนุษย์ การทำงานไม่ใช่ทำไมเป็นไม่ดี ความคิดของมนุษย์ ใช่ไหมครับ ทำไมผู้หญิงก็มีครรภ์ แล้วก็บางคนบอกว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีทำไมครับมีมาจากความบาป ใช่ไหมครับก็เลยก็ปัญหาใหญ่ที่สุดคืออะไรครับ ความบาป นี่ก็ เขียนถูกต้องหรือเปล่าครับอ่านด้วยกัน1 2 3คนที่ ไม่อยู่ภายใต้การ ปกครองของพระเจ้าคือการสาปแช่ง เข้าใจไหมครับ สาปแช่ง จริงๆก็ดื่มเหล้าองุ่นก็ไม่เป็นไร แต่ไม่เกี่ยวกับพระทัยของพระเจ้า ไม่อยู่ใต้ ปกครองของพระเจ้านี่เป็นความผิดบาป ถ้าเราเป็นครอบครัวของพระเจ้าจริงๆเราก็ดื่มเหล้าองุ่นในพระเจ้าใช่ไหมครับนี่ก็ไม่มีปัญหา ก็เลยในพระคัมภีร์เขียนไว้เลยว่าพระเยซูคริสต์เคยดื่มเหล้าองุ่นหรือเปล่า ดื่มทำไม เพราะอะไรครับเพราะว่าผู้ตามด้วยพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ใช่ไหมครับ ก็เลยถ้าเราลูกของพระเจ้าจริงๆเราทุกคนเป็นครอบครัวของพระเจ้าในพระเจ้าจริงๆ ถึงเราวังก็ไม่เป็นไร แต่มีปัญหาคือว่าอะไรครับเกิด ความบาป ก็เลยในพระคัมภีร์ พระธรรม1โครินธ์บทที่10ข้อที่31เขียนไว้เลยว่าอย่างนี้อ่านด้วยกัน1 2 3จะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับก็เลยก็เราทุกคนตอนนี้อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าเราทุกคนเป็นครอบครัวของพระเจ้าเราทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าจริงๆใช่ไหมครับจริงๆก็ พระเยซูคริสต์สอนให้แก่เราว่าถ้าเราเชื่อพระเยซูเรามีเสรีภาพ เสรีภาพจากความบาปใช่ไหมความบาปก็เลยก็เราทุกๆคนก็ต้องพยายามทำตามพระทัยของพระเจ้าด้วยกันครับ เราต้องอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าตลอดไปด้วยกัน